10 สิ่งของที่ควรจะพกไปอเมริกา อย่าลืมเอาไปนะ พกจากไทยไปดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mini-K station นะคะ วันนี้นะคะมินก็จะมาแนะนำ 10 สิ่งของที่ควรที่จะพกไปอเมริกานะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะไปอยู่อเมริการะยะสั้น ระยะยาว ไปทำงาน ไปเรียน ไปเป็นออแพร์ไป work and travel หรือว่าย้ายไปอยู่ที่นู่นเลยนะคะ มินก็แนะนำสิ่งของพวกนี้ว่าควรจะพกไปจากไทยดีกว่านะคะ จะมีอะไรบ้างไปฟังกันเลย อันที่หนึ่งนะคะก็คือยารักษาโรคนะคะ หรือว่าในกลุ่มของยานะคะ เพราะว่าที่อเมริกาเนี่ยค่ะ ค่ารักษาพยาบาลอ่ะแพงมากๆ ถ้าสมมุติว่าใครที่ไม่มีประกันสุขภาพอ่ะ ก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายแบบแพงมาก เพราะฉะนั้นมินก็อยากจะแนะนำว่าถ้ามันเป็นโรคอะไรเล็กๆน้อยๆอ่ะ เราก็เตรียมยาไปจากไทยเพื่อดูแลตัวเองเบื้องต้นน่ะก็ดีนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปหาคุณหมอเนาะ เพราะว่ายาบางตัวเนี่ยไม่สามารถหาซื้อได้ตามแบบเหมือนร้านขายยาทั่วไปเนาะ อย่างเช่นพวกยาปฏิชีวนะต่างๆ พวกยาฆ่าเชื้ออย่างเงี้ยค่ะ ก็จะต้องมีใบสั่งยาจากแพทย์เท่านั้นนะคะ ถึงจะซื้อได้ มันก็จะไม่เหมือนกับที่ไทยอ่ะที่แบบเราเดินเข้าไปร้านขายยา แล้วก็บอกอาการกับเภสัชกร แล้วก็สามารถจ่ายยาฆ่าเชื้ออะไรมาให้เราได้เลยเนาะ ก็เดี๋ยวมินจะยกตัวอย่างเป็นสถานการณ์ของมินเนาะ ก็คือเคจิมีอาการอาหารเป็นพิษท้องเสียใช่ไหมคะ คือมินก็ให้กินผงคาร์บอนไอกิน แล้วก็กินเกลือแร่ แล้วก็แบบยาแบบช่วยเรื่องท้องเสียอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองกินแล้วแบบมันไม่ดีขึ้นอ่ะ แต่มินก็เหมือนเอายาฆ่าเชื้อมาจากที่ไทยก็เลยให้เคจิกิน ไม่ได้ไปหาหมอ ซึ่งมันก็ดีขึ้น เพราะว่าถ้ามินไปหาหมออ่ะ ประกันสุขภาพของมินอ่ะ มันจะเป็นแบบว่าไม่ได้ครอบคลุมทั้งหมด ซึ่งเราอ่ะจะต้องมีส่วนต่างในการเสียค่าใช้จ่ายด้วย ก็แต่ว่ามินเตรียมยามาจากไทยก็เลยประหยัดในเรื่องนี้ไปได้ แต่ว่ายาอันเนี้ย ก็แนะนำว่าให้ปรึกษาเภสัชกรที่ไทยก่อนนะว่าต้องกินยังไง เพราะว่ายาพวกยาปฏิชีวนะอย่างเงี้ยค่ะ ยาฆ่าเชื้อพวกนี้จะต้องกินยาให้ครบโดสนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะเกิดเชื้อดื้อยาได้นะคะ แล้วก็จากเหตุการณ์ที่เคจิท้องเสียอาหารเป็นพิษใช่ไหมคะ ก็ทำให้มินได้รู้ว่าผงคาร์บอนหรือไอเม็ดคาร์บอนที่ประเทศไทยถูกกว่าที่อเมริกาค่ะ อย่างของที่ไทยใช่ไหมคะ ก็ จะเป็นผง activated charcoal 260 มิลลิกรัมเนาะ มีแพ็คหนึ่งมี 10 แคปซูล แผงหนึ่งเนี่ยก็ 25 บาท ซึ่งก็จะตกเม็ดละ 2.5 บาท ส่วนที่อเมริกาใช่ไหมคะ คือมีน่ะก็ไปซื้อที่ CVS เนาะ ที่อเมริกาที่ CVS มันจะขายเป็นแบบว่า buy one get one 50% off ใช่ไหมคะ ซึ่งเราจะต้องสมัครสมาชิก CVS ก่อนนะ ถึงจะได้ราคานี้ ถ้าไม่สมัครสมาชิกก็จะได้ขายราคาเต็มเนาะ ซึ่งมันก็จะตกที่ 2 กล่อง 13.5 เหรียญเนาะหรือว่ากล่องหนึ่งประมาณ 6.75 เหรียญ โดย rate สมมุติเราเอา rate 33 ละกันเพราะแต่ว่าตอนเนี้ย rate อะขึ้นไปเกือบ 38 แล้วแต่เราก็คิดเสียว่าเอา rate กลางๆที่เราเคยแลกเงินมาละกันเนาะก็ จะตกกล่องละประมาณ 222 บาทนะคะ ถ้ามี 36 เม็ดใน 1 กล่องเนี่ย มันมี 36 เม็ดใน 1 กล่องก็จะตกเม็ดละ 6 บาทค่ะ ซึ่งเอ้ยมันแพงกว่าที่ไทยอะแต่มินก็ซื้อ <laughs> เพราะว่ามินพกเอามาที่ไทยแค่แผงเดียวเอง มันไม่พอ แล้วก็วิธีสมัครไอ้ CVS เป็น membership เนาะเป็นสมัครสมาชิกของ CVS อะค่ะ ก็คือจะใช้พาสปอร์ต อีเมล แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ สามารถสมัครที่ไอ้ร้าน CVS ได้เลยนะคะ คือมินอะตอนแรกอะมินอะได้ซื้อราคาเต็ม เพราะว่ามินอะไม่มีสมาชิก ตอนหลังถึงมารู้ว่าต้องสมัครสมาชิกนะ ถึงจะได้ราคาที่มันเป็นแบบราคาป้ายเหลืองที่เป็นราคาส่วนลดค่ะ แล้วก็ในกลุ่มของยานี้นะคะ มินก็จะมาแนะนำเป็นอาการของโรคละกันที่แบบว่าเผื่อที่จะมาเป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆว่าเราควรที่จะพกยาอะไรไปบ้าง โดยมินก็จะไม่ได้แนะนำเป็นชื่อยาหรือเป็นตัวยานะ เพราะว่ามินก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนอาจจะมีการแพ้ยาหรือความเหมาะสมในการใช้ยาไม่เหมือนกัน มินก็อยากให้ทุกคนเพื่อนๆลองไปปรึกษากับเภสัชกรให้เขาแนะนำตัวยาดูอีกทีเนาะ ส่วนมินก็จะลองแบบแนะนำแบบอาการเป็นไอเดียให้เพื่อนๆนะคะว่า มันควรที่จะพกยาแบบไหนไปบ้างเนาะ อย่างแรกก็จะแบบพวกเป็นหวัดมีน้ำมูก ไอก็จะแบบมีทั้งไอแห้ง ไอมีเสมหะ พวกแบบยาละลายเสมหะ หรือว่าแบบปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเนาะ แล้วก็มีแบบพวกยาแก้ปวด ยาคลายกล้ามเนื้อ ยาลดกรดแบบว่าอาหารไม่ย่อยท้องอืดปวดท้อง อันนี้พวกยาธาตุน้ำขาวตากระต่ายบินอันนี้มินชอบใช้มากเลย แล้วก็แบบอะไร เป็นแผลร้อนในปากอย่างเงี้ย แผลร้อนในในปากอย่างเงี้ยค่ะ มีผื่นแพ้ผื่นคัน อย่างเงี้ย แบบอาจจะแบบมียาทาที่เป็นสเตียรอยด์อ่อนๆ แบบมาถ้าสมมติมีผื่นคันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มีแบบอาหารเป็นพิษท้องเสีย ยาอาเจียน แก้อาเจียนอะไรอย่างงี้ เวียนหัว เป็นสิว แล้วก็มีอะไร ปวดท้องประจำเดือน ยาแก้เมารถ แก้เมาเครื่องบินอย่างนี้เนาะ ปวดหัวไมเกรน อ่ะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ก็เผื่อเป็นไอเดียให้เพื่อนๆในการไปดูซื้อยาติดไว้เวลามาอเมริกาค่ะ แล้วก็มีอีกยาหนึ่งนะคะ ที่มินจะแนะนำก็คือยาคุมกำเนิด เพราะว่าที่อเมริกาค่ะ ยาคุมกำเนิดอ่ะ ก็จะต้องมีใบสั่งของแพทย์นะ ถึงจะซื้อได้ ก็คือ มันไม่ได้หาซื้อได้ตามทั่วไปในร้านยาเนาะซึ่งถ้าเกิดเอามาจากไทยอ่ะมันก็จะสะดวก แล้วก็เพื่อนๆก็ต้องดูวันหมดอายุของตัวยาด้วยนะ ว่ามันเอามาได้หมดอายุเท่าไหร่เนาะแต่ว่าถ้าเป็นยาคุมฉุกเฉินน่ะก็จะสามารถหาซื้อได้ทั่วไปตามร้านยาในอเมริกาค่ะ แล้วก็มีอีกอันหนึ่งก็คือยาดมนะคะ ก็คือว่า ถามว่าที่อเมริกามีขายไหม ก็มีคนที่แบบหิ้วเอาเข้ามาขายนะคะ แต่ว่าราคามันก็จะแพงกว่าที่ไทยอ่ะ แล้วแบบยาดมมันก็น้ำหนักไม่หนักเนาะ แล้วก็แบบ ไซส์แค่เนี้ย ถ้าเกิดพกมาได้ก็ดีค่ะ เพราะแบบเผื่อเวลาที่เราแบบมีเรื่องเครียดๆหรือแบบ สมองมึนๆตื้อๆอย่างเงี้ยก็ดมยาดม มันก็ช่วยให้ผ่อนคลายได้นะคะ อันที่สองนะคะก็คือแว่นสายตาหรือว่า contact lens นะคะ ก็คือว่าที่อเมริกาถ้าจะตัดแว่นอ่ะก็คือจะต้องมีการตรวจสายตาโดยคุณหมอก่อน ซึ่งค่ะแล้วก็จะต้องมีแบบใบสั่งเหมือนเป็นใบสั่งยา prescription หรือว่าแบบใบสั่งตัดแว่นอ่ะก็คือถึงจะสามารถตัดแว่นได้ ซึ่งแค่ค่าตรวจของหมออ่ะคือมันก็อยู่ที่50ถึง100เหรียญแล้วอะแล้วแต่ร้านเราอะเนาะร้านที่เราไปหรือว่าแบบ1,700ถึง4,000 บาท นี่คือแค่ค่าตรวจนะ ยังไม่ได้ค่าเลนส์แว่น หรือว่ายังไม่ใช่เป็นค่า กรอบแว่นเลย ซึ่งเพื่อนที่มีปัญหาในด้านสายตานะ ที่จะย้ายมาอเมริกา มินก็แนะนำว่าพกแว่นสำรองมาด้วยสักอีกอันหรือ2อัน เผื่อว่าแว่นมันพังมันหักมันหายเนาะมันก็จะประหยัดกว่าเพราะว่าตัดแว่นที่อเมริกาค่อนข้างแพง แต่ว่าใครที่มีประกันสุขภาพอะบางประกันสุขภาพมันก็ครอบคลุมถึงแบบการตัดแว่นนะ มันก็จะมีแบบส่วนลดได้ แล้วก็มินก็ไม่รู้นะว่าแบบตัดแว่นที่อเมริกามันอาจจะมีเทคโนโลยีที่ดีกว่าอะไรกว่าหรือเปล่า เพราะว่ามินนะก็เป็นคนสายตาปกติเนาะก็เลยไม่รู้เหมือนกันนะคะ บางทีแบบบางคนก็แบบเอ้ยตัดแว่นที่อเมริกาแพงก็จริงแต่แบบมันชัดกว่านะ มันดีกว่าเนาะมันดีกว่าที่ไปตัดแบบ ที่ไทยอะไรอย่างนี้ แต่ว่าถ้าใครที่เน้นประหยัดแล้วคิดว่าตัดที่ไทยแล้วมันก็เห็นชัดแล้วก็โอเคแล้วอะ มินว่าก็ใช้จากที่ไทยมามันก็ช่วยประหยัดเงินได้นะคะ ข้อ3นะคะก็คือเป็นอาหารที่เราชอบเนอะจริงๆอ่ะทุกอย่างมันสามารถหาซื้อได้ในอเมริกาแหละแบบซอสเครื่องปรุงอะไรอย่างเงี้ยมันมีหมดทั้งแบบ Asian market ตลาดจีนฮ่องกง market อะไรเงี้ยคือมันมีนำเข้ามาหมดแต่ว่ามันก็ราคาสูงถ้าเกิดเพื่อนๆมีแบบพื้นที่ในกระเป๋าอ่ะที่มันเหลือน้ำหนักยังไม่เกินอย่างเงี้ยก็สามารถนำมาได้ นะคะแล้วก็เหมือนแบบว่า มีอาหารอะไรที่แบบเป็นพิเศษที่ไม่สามารถจะหาซื้อได้อะ อย่างเช่นนะของมินนะก็เป็นน้ำพริกของคุณแม่ มินก็เอาน้ำพริกมาด้วยนะ โดยที่เราก็แปะที่ข้างกระปุกอะของน้ำพริกว่าอะไรนะ chili paste with vegetable ก็คือแต่เราก็ต้องดูด้วยนะว่าที่อเมริกาอย่างเงี้ยเขาไม่ให้เอาพวกเนื้อสัตว์ผลิตภัณฑ์จากเนื้อสัตว์พวกเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อวัวอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาเนาะเราก็ต้อง ในน้ำพริกนั้นอ่ะมันก็ต้องไม่มีด้วย แล้วก็อย่างมาม่าอย่างเงี้ยค่ะที่เพื่อนๆเอาเข้ามาก็ต้องดูให้ดีนะคะ เพราะว่า สามารถเอาเข้ามาได้แค่เป็นแบบรสซีฟู้ดนะคะ พวกมาม่าต้มยำกุ้งอย่างเงี้ยเอาเข้ามาได้ อย่างมาม่าหมูสับเอาเข้าไม่ได้ เพราะว่าที่อเมริกาไม่ให้เอาผลิตภัณฑ์จากพวกเนื้อสัตว์เนื้อหมูเนื้ออะไรนะอย่างนี้เข้ามาใช่ไหม แล้วก็ในส่วนของมาม่าอ่ะมินก็แนะนำเพื่อนๆอย่าลืมดูวันหมดอายุนะคะ เพราะว่ามินอ่ะขนมาม่ามาเยอะมากแบบประมาณ2แพ็คใหญ่ แต่ว่าไม่ได้ดูวันหมดอายุก็คือกินไม่ทันมันก็จะหมดอายุแล้ว โดยก็เพื่อนๆก็ขนมาม่าไปเท่าที่เพื่อนๆจะกินทันนะคะ อย่าลืมเช็ควันหมดอายุนะ โดยมาม่าก็จะมีอายุประมาณ6เดือนนะเพื่อนๆ อันที่4นะคะก็คือหนังยางรัดแกงหรือว่าหนังยางรัดของอะเนาะก็คือว่ามีนาเวลากินขนมเสร็จแล้วก็กินไม่หมดใช่ไหมคะ ก็อยากจะแบบรัดปากถุงหรือว่าแบบทำกับข้าวหรืออะไรเงี้ยแบบอยากรัดปากถุง ก็จะหาซื้อหนังยางก็ไปเดินหาซื้อที่วอลมาร์ทมันหาไม่เจออะคือมินก็ไม่รู้มันอาจจะมีก็ได้นะ แต่มินหาไม่เจอ แล้วมินก็เลยมาซื้อในเว็บ Amazon ซึ่งมันอยู่ที่2ขีดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ7เหรียญก็ประมาณแบบ230บาทประมาณเนี้ย ซึ่งแบบ2ขีด230บาท คือยังไม่รวมค่าส่งด้วยนะ คือมันแพงมากเลยอะ่ะ คือที่ไทยอ่ะ2ขีด
40 บาท
คือแบบโอ้โห มันแตกต่างกัน แล้วก็แบบหนังยางรัดแกงมันก็ไม่ได้หนักใช่ไหม คือมันก็เบาๆอ่ะ ก็ถ้าเพื่อนๆมาแล้วคิดว่าจำเป็นต้องใช้อ่ะ ก็อย่าลืมพกมาด้วยนะคะ ไอเทมนี้คือแนะนำจริงๆค่ะ ข้อ 5 นะคะ ก็คือมินก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆให้สมัคร Netflix มาจากประเทศไทยนะคะ ก็คือบางทีเรามีเวลาว่างหรือวันเสาร์อาทิตย์เราอยากชิลๆนอนดูหนังนอนดู Netflix อย่างเงี้ย ถ้าเราอะสมัครสมาชิก Netflix มาจากประเทศไทยแล้วเราย้ายมาอยู่อเมริกาอย่างเงี้ยค่ะ คือเวลาเรามันตัดบัตรเครดิตอะคือมันก็ยังจะตัดในราคาของประเทศไทยเนาะซึ่งราคาของประเทศไทยอะมันจะถูกกว่าของอเมริกาอยู่แล้ว แต่ถ้าสมมุติแบบเพื่อนอะมาอยู่อเมริกาแล้วค่อยสมัครสมาชิก Netflix ที่อเมริกาเหมือนแบบว่ามันจะรู้แบบ IP address ว่าเราอะอยู่อเมริกา มันก็จะคิดเรทราคาของอเมริกานะคะ ซึ่งราคาก็ประมาณนี้ เดี๋ยวมินบอกให้ ก็คือ Netflix ถ้าเป็นแบบพื้นฐานนะคะ ของประเทศไทยอ่ะก็จะอยู่ที่ 279 บาท ถ้าเป็นของอเมริกาเนาะมันจะอยู่ที่ 9.99 เหรียญหรือประมาณ 329 บาท อันนี้คือคูณ rate 33 นะ แต่ถ้าเป็นแบบมาตรฐานเนาะก็คือที่ประเทศไทยก็จะอยู่ที่ 349 บาท ที่อเมริกาจะอยู่ 15.49 เหรียญ หรือถ้าคูณ 33 ปุ๊บเป็นเงินไทยก็ 511 บาทประมาณนี้ ส่วนถ้าเป็นพรีเมียมที่ประเทศไทยก็จะ 419 บาทต่อเดือน ที่อเมริกาก็ 19.99 เหรียญ ถ้าคูณ rate 33 บาทก็ประมาณ 659.67 บาท แต่ว่าตอนนี้ rate ค่าเงินแพงขึ้นนะ38 ได้แล้วนะคะตอนนี้ ซึ่ง มินก็คิดว่าสมัคร Netflix มาจากไทย แล้วตัดบัตรเครดิตที่ไทย แล้ว จะได้ซื้อดูหนัง Netflix ในราคาที่ประหยัดกว่านะคะ เตรียมสมัครมาจากไทยเลย ถ้ามาสมัครที่อเมริกาจะจ่ายแพงกว่านะทุกคน อันที่ 6 นะคะ ที่มินจะแนะนำก็คือในหมวดหนังสือนะคะ ก็เพื่อนๆ ถ้ามีหนังสืออะไรที่เพื่อนๆสนใจก็พกติดตัวไปเนาะ อย่างมินอย่างเงี้ยก็จะพกแบบหนังสือสวดมนต์ไป แล้วก็พวกแบบหนังสือธรรมะที่เราชอบ แล้วก็หนังสือแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ เพราะว่ามินชอบแฮร์รี่ เวลาเหงาๆว่างๆก็อ่านแฮร์รี่วนอีกรอบนึงอย่างนี้เนาะ เพราะว่าแบบหนังสือที่แบบเป็นภาษาไทยอ่ะมันก็จะหาซื้อได้ยากในที่อเมริกาใช่ไหมคะ ก็เป็นสิ่งที่แนะนำว่าเพื่อนๆก็ควรพกไปนะคะ อันที่ 7 นะคะ ก็จะเป็นในโหมดของเครื่องรางนะคะ อย่างของมินนับถือศาสนาพุทธนะคะ มินก็จะพกพระ ซึ่งมินก็จะพกเป็นแบบพระห้อยคอ เอาไว้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางจิตใจ เวลาที่เราเจอปัญหาเดือดร้อนอะไรอย่างน้อยก็แบบมีที่พึ่งทางจิตใจ อย่างแบบเวลาจะต้องเดินทางขึ้นเครื่องบินหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็จะแบบรู้สึกอุ่นใจมากขึ้น <laughs> มันเป็นแบบเหมือนเป็นความเชื่อเนาะ ก็แนะนำก็อย่าลืมพกพระไปด้วย หรือว่าพกสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเทพของแต่ละศาสนาของเพื่อนๆไปก็ดีนะคะ เวลาที่เราเครียดหรือทุกข์ที่เราหาที่พึ่งไม่ได้อะศาสนาก็จะเป็นที่พึ่งของเราได้อย่างหนึ่งเลยนะคะ อันที่ 8 นะคะ ที่จะแนะนำก็เป็นแบบชุดไทยๆ อย่างผู้หญิงก็อาจจะพกผ้าถุงไปด้วยสักผืนนึง ผู้ชายอาจจะแบบพกเป็นแบบเสื้อม่อฮ่อมหรือแบบผ้าขาวม้าสักนิดนึงสักผืนนึงเนาะ เพราะว่าที่อเมริกา ในวัดไทยที่อเมริกาเนี่ยค่ะ ก็จะจัดกิจกรรมวัฒนธรรมไทยๆเนี่ยบ่อย อย่างเช่นเทศกาลสงกรานต์ เทศกาลลอยกระทง เข้าพรรษา ออกพรรษา ทอดกฐิน อะไรอย่างเงี้ย บางทีเราก็จะมีโอกาสที่จะได้ใส่ชุดเรียบร้อยสุภาพ ชุดไทยๆ ชุดผ้าถุงเข้าวัดนะคะ แต่ว่าเขาก็น่าจะไม่ได้ fix หรือกำหนดเนาะ แต่ว่าก็เตรียมไปเผื่อๆไว้ เผื่อจะแบบไปเข้าธีมเดียวกันกับเพื่อนๆที่เราไปเจอกันที่อเมริกาอย่างเงี้ยค่ะ อันที่ 9 นะคะ ก็คือของที่ระลึกนะคะ เวลาที่เราไปอยู่ต่างประเทศ เวลาที่เราไปอยู่อเมริกาเนี่ย เราก็จะได้เพื่อนใหม่มากขึ้นเนาะ จะเป็นเพื่อนอเมริกัน หรือว่าจะเป็นแบบเพื่อนร่วมงานอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราแบบพกของที่ระลึกไปให้เขาด้วยเนี่ย มันก็จะเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเรากับเพื่อนร่วมงาน หรือแบบกับเพื่อนๆที่เป็นชาวต่างชาตินะ โดยของที่ระลึกที่แบบมินแนะนำนะ ของที่มินพกไปก็จะเป็นพวงกุญแจ จะเป็นพวงกุญแจรูปช้าง รูปธงชาติไทยอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นเหรียญ เป็นเหรียญบาท เหรียญ5บาท เหรียญ10บาทของไทยนี่แหละค่ะ แล้วก็จะเป็น ต่อไปก็จะเป็นแบบอาหารก็จะแบบมาม่าหรือผง ปรุงรสของไทยอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ชาวต่างชาติชอบเหมือนกันนะคะ อันที่ 10 นะคะ ก็คือ กระบอกฉีดก้น ก็คือห้องน้ำในอเมริกาจะไม่มีสายฉีดก้น และก็จะไม่มีเหมือนญี่ปุ่นที่เป็นแบบตืดอัตโนมัติโถส้วมอัตโนมัติมีแบบมาฉีดก้นให้เรา คือไม่มี คือคนที่นู่นเขาก็น่าจะใช้ทิชชู่เช็ดกันอย่างเดียวนี่แหละค่ะ ก็คือมีนไม่ชิน คือมินต้องใช้น้ำด้วย ก็คือ มินก็จะต้องพกกระบอกฉีดก้น แต่ว่ามินไม่ได้พกไปจากไทย มินใช้ขวดน้ำ แต่ว่าถ้าจะไปจากไทย มินแนะนำว่าให้พกไอหัวฉีดก้นแบบนี้เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูเนาะ คือซื้อจากที่ไทยไปเลย 129 บาทใน Shopee มีขาย แล้วก็เอาไปใช้ คือมันจะสะดวกมาก มันจะแบบใช้เสียบกับขวดน้ำดื่มน้ำเปล่าได้ทุกยี่ห้อเลยนะคะ ไปต่อกับขวดน้ำเปล่า แล้วก็ใช้ฉีดก้นเราได้ แต่นี่คือถ้ามินได้กลับไปอเมริกาอีกรอบหนึ่งมินก็จะต้องเอาไปด้วย เพราะว่า ไม่อยากใช้ขวดน้ำธรรมดาแหละ แล้วก็ ไม่ได้ จริงๆเพื่อนๆก็สามารถหาซื้อใน Amazon ได้แหละ มินคิดว่านะ แต่ว่าถ้า พกไปจากไทยเลยมันก็ดีได้ใช้ได้เลย ไปถึงอเมริกาเข้าหอพักเข้าห้องพักปุ๊บอ่ะมีใช้เลยไม่ต้องรอสั่งมาจากอินเทอร์เน็ต แล้วก็แถมๆอีกนิดละกันนะคะ ก็คือมีนาก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆอ่ะให้ไปพบทันตแพทย์หรือว่าแบบไปหาหมอฟันดูก่อนเนาะว่าฟันเรามีฟันผุอะไรไหมหรือว่าไปขูดหินปูนไว้ก่อน ก่อนที่จะไปอเมริกา เพราะว่าหมอฟันที่นู่นก็แพงมากเหมือนกันนะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่จะเอาเครื่องใช้ไฟฟ้าไปอเมริกา ก็ต้องเช็คเครื่องใช้ไฟฟ้าให้ดีนะ เพราะว่าที่อเมริกาไฟเขา 110 โวลต์เนอะเครื่องใช้ไฟฟ้าบ้านเราอ่ะบางทีมันไปใช้ที่นู่นไม่ได้นะ อย่างไดร์เป่าผมเครื่องหนีบผมอะไรแบบเนี้ย ให้เช็คดูดีๆ แต่ว่าถ้าเครื่องใช้ไฟฟ้า ที่มันเป็นอย่างเช่น อันเนี้ย เต้าเสียบโทรศัพท์อะไรแบบเนี้ยเนาะก็ลองอ่านดูเนี่ยที่เต้าขีมันก็จะเขียนว่าอ่าน100ถึง240 โวลต์อย่างเงี้ย ก็สามารถเอาไปใช้ได้เนาะเพราะว่ามันครอบคลุม ค่ะแล้วก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปแนะนำ10 สิ่งที่ควรที่จะพกไปอเมริกาของมินนะคะ มินก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคน แล้วก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปจากประสบการณ์ของมินนะ มันก็อาจจะมีอะไรที่ผิดพลาดไปบ้าง ยังไงมินก็ยินดีรับคำแนะนำจากเพื่อนๆทุกคนนะคะ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคน ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้มินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะ